โอ้รถเยอะจริงบ่อนี้ครับ งานหลวง10 ล้อ 6 ล้อ แม่วิ่งด้วยกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม คลิปนี้พาดู การขึ้นบ่อของแต่ละคันเนาะ บ่อชันๆเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บุรีรัมย์ครับผมบ้านโคกสะอาดนะครับ โอ้ พี่ร็อกครับ195แรงม้าครับผม แต่ว่าโหดมากครับ นี่ดูท่อครับ เสียงโหดมากครับ ตามมาด้วย Hino Victor ครับผม344แรงม้าครับ แม่บางฝุ่นสวยบางฝุ่นสวย เครื่องยนต์ AO9 ครับ ตามมาด้วย NPR ครับผม150แรงม้าครับ จัดงานเที่ยวเบาๆ โอ้ FM 3M ก็มาครับ นี่พี่หลงพี่หลง สวัสดีครับ FM 527ครับ ว่าไหวเปล่า ไม่แน่ใจว่า190แรงม้าหรือเปล่าคันนี้ เดก้า195ครับผม จะตราเจียสวัสดีครับผม จะตราเดี๋ยวจะกรอยตะนอโอ้เกือบอะไรนะ เกือบอะไรครับเมื่อกี้ รถขุดใช้ Mark 10ครับ ทีมงานสมศรีก่อสร้างครับผม มี Mark 10แล้วก็ฮิตาชิครับ ช่วงนี้ก็ทั้งหนาวทั้งฝนครับ บรรยากาศครึ้มๆ เข้าสู่ฤดูการวิ่งดินแบบ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่นะ ถ้าเต็มที่ หลังมกราครับ ช่วงนี้ก็ ซอฟๆไปก่อน โอ้พี่ร็อกพี่ร็อก เนี่ยฝนเริ่มลงแล้ว โอ้โห อุ้ย เลดเลดเลด มา <laughs> ไม่มีอะไร ตกใจเลด <laughs> แม่ ประตูเลด แคปเลดครับ โอ้ เพิ่งจะเคยเห็นคันนี้ครับ เทใกล้ๆครับวิ่งปากบ่อครับ นี่ครับไปแป๊บเดียวก็มาแล้วแหมถังน้ำมันนี่ สีสดใส มาแล้วพี่ร็อกขาโหด มีซานี่อยู่คันหนึ่งครับ ไปไหนก็เจอครับซานี่ครับ มีเกือบทุกบ่อครับ นี่คือราชาบ่อดินนะครับ พี่หลงตัวแรงในตำนานนะครับ นี่หอนหอน แม่หอนจัดเลยคันนี้ FM1A ครับ 344มาดู 3M กันหน่อยครับ เครื่อง M10 240 แรงม้าครับ ว้าวกาจนาบ นี่ครับพี่ร็อกนะครับเมื่อกี้ประตูเลดนะครับ ไปซื้อมาจากไหนเนาะ จะตราเจีย เกือบยุ่นโอ้เกือบยุ่น เอาเย็บเย็บเย็บ น่าจะ190แรงม้าครับ 190 แรงม้า 6D16 นะครับ เครื่องยนต์ 6D16 มาชมพี่ร็อกกันอีกรอบหนึ่งครับ เสียงโหดมาก เอ้ย โชว์ควันดำอีกดู นี่ โอ้อยากนั่งคันนี้เด้ไปด้วยไปด้วย
ครับ
ไปด้วยได้ไหม
เนี่ยได้สติ๊กเกอร์มาฝากไหม
โอ้สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้เอามา 13 ซีซีหน่อยอู้ โอ้ย
สูงสูงครับสูง
ฮะ
สูง
สูง เกียร์อะไรนี่
เกียร์หนึ่งครับ
ไม่ ZF หรืออีตัน
อ๋อ อีตันนะครับ
อีตันเหรอ
ธรรมดา
โอ้ วิ่งนานแล้วเปล่า
ผมเพิ่งมาได้2 วันครับ แต่เขามาวิ่งเป็นอาทิตย์แล้วครับ
เอาแต่ก่อนวิ่งอยู่ไหนนี่
ก็ผมวิ่งอยู่สองทาบ
สำโรงทาบ
วิ่งงาน ดินครับไปงานลูกลังครับ
อ๋อ โอ้ บอ อันนี้ขุดลึกขนาดไหนนี่บอนี่ ลึกไหม
มันแล้วแต่ความลึกครับมี2.50 เมตรกับ1.50 เมตร
โอ้ยนี่วิ่งของสองเกียร์เองเหรอ
ครับ
ฮะ
วิ่งแค่เกียร์หนึ่งกับเกียร์สองก็พอแล้ว
โอ้ยสบายเลย
ไม่ได้วิ่งเท่าไหร่หรอกครับ
เออนิ่มดีเนาะ
<laughs> รถไม่เนี่ย
เทตรงเนี้ย
ครับแค่นี้เอง
โอ้ย
ง่ายเกินไปบ่
ง่ายมาก ไม่ค่อยโหดเลยเนาะ
ไม่โหดครับช่วงนี้ยังโหดไม่ได้
<laughs>
ยังเล่นของหนักเยอะ
นี่
มาคนเดียวเหรอครับ
ใช่มาคนเดียวอัน เคยขับ36ไหม
ไม่ครับ ขับแต่ฟูสู้
ฟูโซ่
ครับ แล้วก็มาขับวิกเตอร์36ไม่เคยครับ
ขับดีไหมรุ่นนี้
วิกเตอร์อย่างเงี้ยก็เรื่อยๆครับ
ขึ้นบอเป็นไง
สุดยอดครับ
นะ
ดี นิ่ม
ว้า
ไม่ต้องเล็งเยอะ
ไม่ต้องกดเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เครื่องแบบเดิมๆไม่มี
เดิมๆไม่ทำอะไรเลยครับยังครับเพิ่งแค่40,000
ทำอะไรเลย
โลเองครับ
40,000 โล
ครับ
บางฝุ่นนั้นใส่เองวะ
ใส่เองครับ
สวยดีนะ
ก็ไอเรียนแหละครับลอกเลียนแบบเฮียมากเลยดูต้นแบบเฮียแหละ
<laughs>
ตัวลูกก็ดูต้นแบบเฮียหมดเลย
เนี่ย
ตัวนู้น
ไหนนู่นนะ
ครับ
โอ้ตัวนี้ลากลูกด้วย อันนี้รถบริษัท
ใช่ครับบริษัท คันนี้รถรั่ว
รถใครจอดอยู่ข้างในนะ
รถเฮียแกครับ เจ้าของงาน
นี่ครับหน้างาน สวัสดีครับ ฮะ อันนั้น เครื่องเท่าไหร่อ่ะ190ป่ะ195ไม่ใช่190ป่ะ
195
<laughs> เครื่องรวม ใช้ Mark 10 กับ Mark 8 ครับ ตัวนี้แกะมานานยัง ลูกเป้
นะครับ
อันนี้แกะมานานยัง Mark 10 เนี่ย
เกือบ ปีแล้วครับ
ฮะ
ปีแล้วครับ จะเข้า2 ปีแล้ว
จะเข้า2 ปีแล้ว
ครับ
คันในโหดสุดทีมงาน
นู่นแหละ
ฮะ
ฟูโซ่นะ
คันไหน
คันนู้นเลยเฮีย
คันหอนๆน่ะนะ
ครับคันร้อนๆเลยโหดแต่คันนี้เลย สายโหดสายโหด
เนี่ยคันนี้นะ
จ้ะ
มาแล้วสายโหดครับ
ตอนนี้ยังแรงไม่ได้
นี่ครับ ลูกเป้หอนหน่อย เอ้า <laughs> ขอเสียงหอนหอนหน่อย ขอเสียงหอนหอนหน่อย ฮะ
หอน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 นะ
ปู้ เออ <laughs> เฮ้ยหอนอยู่ <laughs> ไป โอ้ส่วนใหญ่ใช้แต่พี่หลงเลยเนาะ
ใช่ครับ
มี ฮีโน่กี่คัน
ฮีโน่เป็นรถร่วมครับเนี่ย ไม่มีรถตัวเอง ส่วนมากตัวเองมีแต่ฟูโซ่
วิกเตอร์มีคันเดียว
ใช่
โอ้เพิ่งออก
นั่นใช่ครับนี่ก็รวม
3M เหรอเนี่ย
ใช่ไม่195
เอา 3H เหรอ
ใช่ ใส่เทอร์โบ
อืม คิดว่า 3M 3H
นี่คือหลอก ตอนแรกผมก็นึกว่าแต่3 เห็นเหมือนกันเลย วิ่งไปวิ่งมายกหัวดูแล้ว
195
ครับ
อุ้ยขึ้นบ่อสองก็ยังไหวนะนี่ใช่ไหม
ไว้ครับ ผมว่าจะลอง3อยู่เลย
เนี่ย โอ้ตรงนี้หนืดอยู่เนี่ย
ลูดไปเลยวันนี้
เนี่ย10 ล้อมันรูดได้เลย
ใช่แล้วหกล้อดิลูดไป
โอ้รถใครมาจอดขวางทางวะเนี่ย
ว่าอายุทำไมไม่ลงสักทีไม่ลงสักที
ดูสถานการณ์ก่อน
อ๋อ หายเลยไม่มีใครเห็นหรอก ชอบขับมันฟูโซ่นะ
อันนี้ขับง่ายกว่า
มันก็ง่ายกว่าครับ ฟูโซ่ถ้าเป็นเกียร์สั้นก็
อันนี้โล
ใช่ครับ3แล้วนี่3ครับ
อ๋อดิดปุ๊บมันเข้าเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องเหยียบคาร์ดไหม
มันก็แล้วแต่ครับ
เหรอ
ส่วนมากผมไม่ค่อย นี่นั่นนะครับ
ดีดเอาเลย
ใช่ มันแล้วแต่มัน เหมือนมันติดมาเนี่ย
อืม
ที่จากฟูโซ่มา
เออเนาะ
แล้วแต่รอบเลย
ขับมากี่ปีแล้ว10 ล้อเนี่ย
พูดเป็น ก็นานแล้วครับ เกือบ10 ปีได้แล้ว
โอ้ เออ
ทางไม่ค่อยดี
ฮะ
ทางไม่ค่อยดีอะ
เนาะ
ทางดีเนี่ยจวดเลย
เกียร์ถอยนี่ขึ้นบน
ใช่ครับ ถ้าดีดก็เร็วเลยแหละ
อ๋อดีดไฮนะ
ครับ
แล้วเกียร์พิเศษมันนะ
ก็นี่ครับผลักเหมือนกันครับนี่นะ
เกียร์พิเศษนะ
ใช่ครับผลัก
ผลักตบล่าง
ใช่
โอ
เหมือนช่องเกียร์หนึ่งอะไรเงี้ย
้ โอ้สีนี่นะ
ใช่ครับ สี่
โอ้ เสียงอะไร เสียง PTO เหรอ
ใช่ครับ รัดไว้นะนี่ถ้าไม่รัดนี่ดังกว่านี้อีก ผมกลัวมันโดนสายไฟโดนอะไรเวลาไปยกข้างนอก
อ๋อ
มันดังนะมันดังเกินนะครับ แต่ทีนี้เราฟังเสียงคนข้างนอกไม่รู้เรื่อง
ใช่ เอาขอบคุณมากที่ให้นั่งด้วยครับ แหมบางฝุ่น บางฝุ่นสวยบางฝุ่นสวย เอาสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ตัวนี้195นะ